ที่นาในร้านหรอ
สัมภาษณ์
แม่เหวี่ยงเวอร์
กลับมาอีกหนึ่งช่วง 5 4 3 2 1
คุณแม่เหวี่ยง
สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงสัมภาษณ์เจ้าของร้านนะฮะวันนี้ รายการตุ๊ดข่าวบันเทิง ช่วงตุ๊ดพาชิม เราจะมาชิมกันที่ร้าน Tudari ทองหล่อ13ค่ะ วันนี้พบกับเจ้าของร้านนะคะ คุณออโต้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณออโต้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้วันเปิดร้านรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะแขกเนืองแน่นมากเลยค่ะ
เรารู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจมากถึงแม้ว่าจะเหนื่อยไม่ได้กินข้าวกินปลาเลยแต่ว่ามันอิ่มด้วยความรู้สึกอิ่มด้วยอารมณ์เนอะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากเชฟตุ๊ดนะคะ ซึ่งคือเชฟใหม่ค่ะ ที่จะเป็นคนชิมเป็นเชฟจิ๋มเหล็กนะคะ ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กสวัสดีค่ะเชฟใหม่ อาหารที่ Tudari เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องเหวี่ยงดูสวัสดีฉันสองรอบแล้วนะ
<laughs> อาหารที่ Tudari เป็นยังไงบ้างคะ
ไก่ของลุงอร่อยค่ะ ยินดีด้วยถ้าเป็นเชฟอาหารไทยเป็นเชฟอาหารไทย
ทางรายการจะเดี๋ยวทางรายการต้องตัดภาพไปที่เชฟใหม่ลากไก่ลงน้ำนะคะ ดีดอก
เออ
จบยัง จบยัง จบยัง
เออเออนก
เดี๋
ดีไซเนอร์มือเอก
ยว
จิ๋ม front row ค่ะ
ช่วงต่อไปเราจะพาไปพบกับ ทุกครั้งที่นางไปดูแฟชั่นโชว์นางจะมา front row และทุกครั้งที่นางมากินข้าวนางก็จะนั่งข้างเคาน์เตอร์ด้วยค่ะ
วันนี้ front row ค่ะคุณจิ๋ม front row จริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหลุย
ว่ายังไง
ไม่ทราบว่าตอนนี้
เป็นจิ๋ม front row นะคะ
หารสปาขายดีไหมคะ
หาสปา ใช่เหรอวะ
เนี่ย ไม่ทราบว่าตอนนี้เอาเวลาไปดูแฟชั่นโชว์คุณหลุยต้องอยู่ front row ใช่ไหมคะ เวลาไปกินข้าวคุณหลุยต้องอยู่โต๊ะริมกระจกหน้าสุดใช่ไหมคะ อย่าก้มเยอะค่ะเดี๋ยวตะเกียบแทงตานะคะ
จบยัง
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับ ตุ๊ดพาเที่ยวค่ะ
วันนี้นกสวยอ่ะ